บอสซัสสตูดิโอ UK Surgeon Simulator เดี๋ยวบอกเสียงแป๊บนึงนะเอาละครับก็ขอสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะนะก็เจอกันนี้ก็พบกับผมนะฮะปัจจุบันแก้วโนซีเอชฮะ ครั้งนี้ฮะเราก็อยู่กันในเกม Surgeon Simulator ภาค 2 นั่นเอง วันนี้ฮะอยู่กับ หน้าแดงคุงอีกแล้วครับ เจอกับหมอน่านกับคนไข้ที่ชื่อว่าหน้าแดงคุงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอ้โหโทษที ฮะ อ๋อโอเค โอ้ใครโทรศัพท์มาอันนี้นะคะไม่ใช่ตี 5นะอันนี้คือ5 โมงเต็มเลยนะ ใครโทรมาวะ อันนี้ก็คือ 17:16 นาทีนะฮะตรงเป๊ะเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะนี่ฮะผ่าตัดตับนะฮะ เอ้ยผ่าตัดไตเออใช่ผ่าตัดไตนะฮะไปดูกันเลย ฮะ มีการผ่าตัดสมองน่าจะใช่เลย น่าจะมีการผ่าตัดสมองกับผ่าตัดตานะ หรือว่ามีอ๋อผ่าตัดฟันกับผ่าตัดตานะฮะ น่าจะใช่ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะ นี่ครับหมอแดงเอ้ยอะไรนะ หน้าแดงคุงครับเราเจอกับหน้าแดงคุงอีกแล้วนะฮะ เราต้องหามีดนะฮะมีดไหนนะที่เขาได้บอกเรานะน่าจะมีดนี้ นะฮะเอา ไปตุ้ย เราจะปล่อยให้เลือดของ ไอ้นี่นะฮะ หน้าแดงคุงนะฮะ ลดรอยละลิ้วไปนะฮะ เราไม่ต้องไปสนใจเลือดเขาหรอกเลือดเขาเยอะจะตาย ฮะ ตรงนี้บ้าง ลำไส้ใหญ่ออกมาก่อน เพราะว่าผมสงสารหน้าแดงคุงอ่ะ ผมฉีดยาให้เขาดีกว่า ฉีดยาให้เจ็บมากกว่าเดิม หาย shut up ใช่แล้วล่ะ shut up แบบนั้นแหละ ตืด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  โอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาผ่าตัดกันต่อเลย นะโอ้โหตรงนั้นไง ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว เฮ้ย ทิ้งไป แล้วก็จากนั้นแล้วก็ ผมทิ้งให้เขาเป็นอย่างนั้นแหละ นี่นะฮะเราเจอไตแล้วเราก็เจอตับตับเอาออกมา โอเคนะตอนที่ผมจำได้เขาบอกว่าให้เราใช้อันนี้นะฮะ ในการตัดนะฮะ แต่เจ้านี่นะฮะ นี่ฮะอย่างนี้ฮะ นั่นแหละดี จากนั้นนะฮะก็เอาไตทั้งสองของเขาออกนะฮะ และเรานะฮะก็มีของรางวัลให้คุณหน้าแดงคุงด้วยครับนั่นก็คือไตใหม่2อันนะฮะ โอเควางไป ให้มันมั่วที่สุดนะฮะ yes A บวกบวกอีกแล้วโอ้โหไปต่อไปกันเถอะ โอเค ผ่าตัดตาครับ ยังไม่สำเร็จนะ โห ดูนะครับมันเราชื่อบ๊อบเหรอ อ๋อคนไข้ชื่อว่าบ๊อบนะฮะหรือหน้าแดงคุงนั่นเองนะฮะ <laughs> หน้าแดงคุง จริงนะฮะฉายาของเขาชื่อว่าหน้าแดงคุง <coughs> เพราะเขามีเลือดเยอะเกินไป หน้าแดงคุงแล้วอะ เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ดูวิธีการผ่าตัดตาเลยเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึงนะฮะ โอเคนะผมก็ได้ทำการเข้าเกมใหม่นะฮะ มาดูการผ่าตัดตากันนะฮะ กรรไกรนะฮะตัด2อันนะฮะ โอเค ครับไปกันเลย เฮ้ย เอาออกได้เฉยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ต้องทำแบบนี้หลายๆครั้ง โอเค โอเค กว่าจะมา ข้อมูลก็เต็มซะงั้น โอเค ขอจบคลิปนี้ก็แล้วกันฮะ part นี้น่าเบื่อแล้ว โอ้โหแม่งไม่ให้ทำทั้งสองอย่าง ทำให้ได้แค่อย่างเดียวอะนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ และที่สำคัญนะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนี่ก็ขอลากันนะครับโอ้ยไหวนะขึ้น